บุญ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัด TOT นะฮะ
ผมลืมมาเชือก
ตลาดนัด TOT เราเจอสายบุญเข้ามา เอ๊ะ อันนี้ทำไมเป็นซูมเป็น 2x นี่ ซูมเยอะเหลือเกิน ต้องลดซูมหน่อย นี่ โอ้โห นี่กล้องผมนี่ก็ดีเหลือเกิน <laughs> นะฮะ ยังใช้ไม่เป็นเลยฮะ เพิ่งได้มือถือใหม่มา นี่นะครับ ไปไหนกันบ้างครับเนี่ย อันนี้ไปฉะเชิงเทรา
จากฉะเชิงเทราไป
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะอำเภอกัลยาณิวัฒนา
ไปวันไหนครับเนี่ย
เริ่มปั่นวันที่10ค่ะ
วันที่ 10 ธันวา
ธันวา
ครับ แล้วก็ไปจบที่เชียงใหม่เลย
ที่เชียงใหม่ค่ะอำเภอกัลยาณิวัฒนา
อ๋อ ไปตามทางเลยใช่ไหมไปทางหลวงเลย
ค่ะ ค่ะ
กี่คนครับ กี่คัน
ที่รู้ตอนนี้ลงทะเบียนไว้40กว่าคัน
40 คัน
ค่ะ
ไปเป็นขบวนเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดเจอระหว่างทางเรียกได้หมดเลย
ได้ค่ะ
เรียกแบบไม่มีน้ำกินอะไรเงี้ยเรียกได้เลย ขอตังค์ไปซื้อน้ำ
เอาได้
<laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับ
<laughs> ค่ะ
สมมุติไปเจอที่ปั๊มใช่ไหมก็
ค่ะ
เราก็เสียบตรงนี้ได้
ได้เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ไม่ปลิวใช่ไหมฮะไม่ปลิวแน่นอน
ไม่ปลิวค่ะ แน่นอนถึง
เนี่ยโอ้โหแน่นแน่นมากนะฮะ
แน่นค่ะเพราะเราทำมาโดยเฉพาะ
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวผมต้องใส่ละ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ผมใส่ทางนู้นไปละเดี๋ยวผมต้องใส่ทางนี้
ใส่แล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ขอถ่ายก่อน <laughs> นะครับเอาเปิดหน้าได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอ
ได้ค่ะ
อนุญาตนิดนึงนี่นะครับ ดูหน้าตานะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดไปสายเอเชียใช่ไหม
ค่ะ
เจอแล้วก็เรียกได้เลย
เรียกได้เลย
จะเป็น ชุดนี้เลยใช่ไหมเหลืองๆอยาก
ไม่ อันนี้จะเป็นชุดสีชมพูค่ะ
สีชมพู
ค่ะ วันนี้พอดีไม่ได้ใส่เสื้อ
อ๋อ
พอดีไปร่วมงานกิจกรรมของร9มานะคะของพ่อหลวง
อ๋อ อ๋อครับผม ก็คือ20คัน
ค่ะ
20เอ้ยกี่คันนะ 40คัน
40 ค่ะ
จะออกเดินทางวันที่ 10 ธันวา
เดินทางวันที่ 10ค่ะ
นะครับ10 ธันวาเนี่ยครับถ้าเกิดเจอก็ได้นะฮะมา
ค่ะ ค่ะเรียกได้เลยค่ะ
เรียกได้เลยนะฮะ
จะขึ้นเนินขึ้นอะไรแล้วก็ยินดีนะคะ
อ๋อจะขึ้นเนินนี้
เรียกได้ค่ะ
หยุดกลางเนินเลย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นสายฉะเชิงเทราเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสายอีกสายหนึ่ง
สายบุญ
สายไหนครับ อันนี้สายไหนครับ
อันนี้สายโรงเรียนมณีพฤกษ์อำเภอ
ปันปันบุญ
กรุงเทพน่าน
ทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ
กรุงเทพน่านครับ
จังหวัดน่าน
กรุงเทพน่านค่ะ
อ๋อสายน่าน
สายน่าน
เมื่อกี้เราเจอสายเชียงใหม่ทางโน้น 40 คัน
ค่ะ
นี่สายน่านกี่คันครับ
วันนี้
26
26 ประมาณ 20 กว่าคัน นี่เขาจะออกวันที่ 10
ครับ
เป้าหมาย
แต่อันนี้
แต่เราออกวันนี้ครับ
ออกวันนี้เลย
เราออกวันนี้
ต้องขอไปเดี๋ยวจะต้องถาม
โอ้ย ออกวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่
วันนี้5ครับ ไปถึงน่านวันที่15ครับ
5 วันที่15 เอ๊ะคลิปผมไปลงวันที่6จะทันไหมเนี่ย
ครับ ทันครับ
ทัน <laughs> ไม่หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไทยชอบทำบุญค่ะ
เดี๋ยว คลิปผมลงให้วันนี้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะเจอระหว่างทางไงก็โบกมือทักกวักมือเรียกได้เลยนะคะ
นะฮะลงวันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ ยวผมขอดูป้ายก่อนนี่นะฮะกรุงเทพน่านนะฮะ ตอนนี้เริ่มจากตลาดนัด TOT อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย
ครับ จุดเริ่มต้นครับ
ถือว่ากรุงเทพไหมเนี่ย
ครับ กรุงเทพครับ
ตรงนี้มันนนทบุรีป่ะ
ครับ <laughs> เราก็ถือว่าใจกลางกรุงเทพเหมือนกัน
<laughs> ล้อเล่นนะฮะกรุงเทพ
เราจะติดตามของคุณได้ตรง
นะฮะอ๋อช่อง dadmom ครับ
แดดมัม
ช่อง YouTube dadmom
เป็นเพจ
ได้
เนี่ยครับ
dadmom เหรอคะ
เดี๋ยวผมลงสดๆเลย ผมไม่ตัดเลยนะเนี่ย
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ผม บอกเร็วๆเลย ผมก็กลัวว่าจะพูดผิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ข้อมูลนิดนึงฮะ
ได้ค่ะโบกมือทักกวักมือเรียกได้
ครับ
ไปทางเส้นไหนครับ
นะคะ
ไปเส้นสายเอเชียนะครับ
สายเอเชียตอนเดี๋ยวจากแจ้งวัฒนะเนี่ยคุณ
วัน
เรียกว่าคุณพี่คุณน้าดีกว่าเนาะ
ไปรังสิต ครับ
ออกทางรังสิต
รังสิตแล้วก็ไปข้าม
ต่างระดับเข้าสายเอเชีย
เข้าสายเอเชียแล้วก็
ครับ
ไปอยุธยา
ไปอยุธยาสิงห์บุรี
ไปอยุธยาครับอยุธยาครับอ่างทองสิงห์บุรี
นครสวรรค์ตาก เอ๊ะน่านมันไปทางไหนเนี่ย
มันก็
น่านก็เลี้ยวขวาครับจาก
ไป
เลี้ยวขวาทาง
นครสวรรค์เลี้ยวขวาไปทางพิจิตร
แพร่ไปทางแพร่พิจิตร
พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์
น่าน
ไปผ่าน
แพร่
ไป
โน่น
น่าน
สุดแค่อำเภอเมืองน่าน
ไม่ครับเลยอำเภอเมืองน่านไปอีก
ไปปัว
ไปปัว
ไปปัวเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ไป ไม่ครับยังไม่ถึงเฉลิมพระเกียรติครับปัวแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไป
อ๋อ
ทุ่งช้างครับทุ่งช้าง
ทุ่งช้าง แต่ไม่ได้ผ่านอุทยานแห่งชาติตรงนั้น
ยังครับเพราะว่า
อุทยานแห่งชาติอะไรนะดอยภูคา
อยู่ข้างบน
ดอยภูคาอยู่ข้างบน
ติดกันเลยครับติดกันเลยภูคา
อ๋ออยู่ข้างบนโอ้โหถ้าขึ้น
มันต้องขึ้นไป
ตรงนู้นแย่เลยขึ้นเขา
มองไปนี่เห็นเลยครับ
นะฮะ
มันจะเห็นทุ่งหญ้าเลยครับ
ก็คือว่าระหว่างทางเนี่ยใครเห็นคลิป
ครับ
แล้วก็ต่างจังหวัดเจอ
ครับก็ช่วย
ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม
อ่า
หรือขี่รถแซงไป
อ่า
จอดดักหน้าปุ๊บ
ได้ครับ
เรียก
ครับ
นะฮะแล้วก็
เราก็จะรับบุญเสียบไม้เพื่อเป็นสะพานบุญให้ท่าน
รับหมดเลย นะฮะ
นะครับได้ก็ได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน
ฮะ
ทักทายเราบ้างในระหว่างเส้นทางที่เจอ
ครับ ฮะแล้วนี่ถ้าเกิดอยากจะไปด้วยทำไงครับเนี่ย
อยากจะไปด้วยนะครับ
ก็หาจักรยานปั่น
ไม่แบบไม่ใช่
โอเค
วันนี้ไม่ทันแหละวันนี้ออกแล้ว
ก็อยากจะไปด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะไปด้วยอย่างเช่นแบบครั้งหน้าติดตามข่าวสารว่าโอ้อยากอย่างผมเนี่ยอยากจะไปด้วยทำไงดี
อ๋อ ครับ ของเราจะมีเพจ
เพจ
ในปั่นปันบุญ
Facebook
เป็นเพจครับ Facebook นั่นนะครับปั่นปันบุญ
หรือว่าเป็นเพจ Facebook เรื่อยฮะ
Facebook ครับเป็นเพจคำว่าปั่นปันบุญเป็น
Facebook ใช่ไหมฮะ ปั่น
ปั่นปันบุญครับ
ปั่นบุญ ฮะเดี๋ยวผม
ปั่น
ปั่นบุญ
ปั่นปั่น
ปั่นบุญ
ปั่นปันบุญ
ค่ะ
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นปัน
ปอปลาไม่เห็นอากาศนอนหนู
ไม่เอก
ปั่น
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 ปันปอปลา
ปั่น อีกอันนึงไม่มีไม้เอก
ไม่มีไม่เอก
ปั่นปันบุญ
ปั่น
ครับ
บุญ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามค้นใน Facebook แล้วก็แปะในลิงก์ใต้คลิ
ได้ เอาขอบคุณมากเลยครับ
ปนี้เลย นะฮะ แปะใต้คลิปให้เหมือนกันใช่ไหมฮะปั่นปันบุญใช่ไหมฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
อันนี้สะพานบุญ
อันนี้
อ๋อนี่สะพานบุญใช่
สะพานบุญ
ค่ะ
ออกหลังเขา5 วัน
ค่ะ
อันนี้ออกวันที่10
ค่ะ
เจอได้อันนี้ออกวันที่แสดงว่าจะไปเจอกันวันที่เท่าไหร่เนี่ย
เจอครับคนละทางเขาไปเชียงใหม่ผมไปน่าน
อ๋อคนละทาง
เหรอ
จะไปแยกกัน
น่านกับเชียงใหม่
อ๋อก็แยกไปแล้ว
เขาวิ่งสายเอเชียเลยครับ
อ๋อไป
เราไปก็
นครลำพูนลำปาง
ค่ะ
ขึ้นเชียงใหม่เลย ไปจบที่ดอยสุเทพป่ะครับ
ลำปางแล้วก็ไปลำพูน
เดี๋ยวเขาจะใช่
แล้วเราก็จะไปพักเชียงใหม่
ปีหน้าเขาจะมีงานปั่นที่ดอยอินทนนท์นี่ไปกันป่ะครับ
โอ้
อ๋ออายุป่านนี้คงไม่ไหว
ไม่ได้ไป
เหรอ
แล้ว
ไม่ปั่นเหรอ
ไปกันไปแล้วไป
ปีที่แล้วไปมาแล้วค่ะเนี่ยไปมา 3 ครั้งแล้ว
ผม เหรอ เป็น ไงบ้างครับ
อ๋อ
อ๋อดอยอินทนนท์ก็มันก็ไปเรื่อยๆครับ
ทรมานบรรทุ ทร
<laughs> ผม
มัน
มานบรร
เนี่ยปีเนี้ยผมลงทะเบียนไปปีแรกนะ
ยาว
โอ้
แต่ผมเอารถพับไปกะจะไปเข็นเอา
นี่ไปเมื่อ
แน่นอน
คงไม่
5 ปี
ค่ะ
ได้ขึ้น
เอา
ไปมาเมื่อ
ฮะ
วิวเอารูปเข็นนะคะ
5ปีที่แล้ว
เอาเข็น
เอาเข็นเอาความฮาเอา
เอาเข็น
ปั่น 100
ความสนุก
ใช่
ลูกครับ
สักประมาณนั้นครับเอาความฮา
เอาฮา
ผมเอารถ
แล้วใครที่มันยาวไอ้
เอา100 ลูกเอา 1,000 ลูก
ผมเอารถที่เบาที่สุดไปเลยกะไม่ปั่นเลยยกใส่บ่า <laughs> เข็นอย่างเดียว
นี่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 คนนี้คันนี้เลย
<laughs> นี่ขึ้นถึงไหมฮะถึงไหม
ซอยพี่ถึง
ถึงค่ะถึงค่ะ
ถึงเลยเหรอครับโหเก่งจัง
โยโยชื่อโยเหรอ
ขาแตะพื้นไหมฮะ
ไม่ครับ
ขาไม่แตะพื้นถึงจุดชมวิวเลยไอ้จุด
ถึงจุดชมวิวครับ จุดเส้นชัยเขาอยู่
30 34 โลมั้ง
เดี๋ยวผมหามาให้
48 ครับ
อ๋อนู่นมี
4อ๋อ 48 ถึงเลยเหรอฮะ
มี
โดยที่ขาไม่แตะพื้นด้วย
แต่พื้นแต่
คันไหนครับ ขอดูหน่อย
แล้วมันกี่จาน
คันนี้
คันนี้
คันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คันนี้ผ่านดอยอินทนนท์มาแล้ว
ครับ
ขาไม่แตะพื้น
5 ชั่วโมง 49 นาที
ขาไม่แตะพื้นเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับ พอไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้ไป ถ้าไปแข่งกับคน
ไม่แบบว่าโอ๊ยสักนิดเลยฮะ
ไม่ครับไม่มี
โอ้โห สุดยอด
พอไปเรื่อยๆครับ
โอ้ขาไม่แตะพื้นถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ ดอยอินทนนท์เนี่ยมันต้องมีจุดหนึ่งที่แบบบางคนถึงจะเก่งแค่ไหนจะมัน
ครับ ครับ มันมีบางคนมันก็มี
ต้องแตะหน่อย
เลทเลยเหรอ
แตะพื้นไม่ใช่ว่าเข็นนะ แบบว่าปั่นๆแล้วเอาขาลงสักหน่อยนึงอย่างเงี้ย
ถ้าลักษณะอย่างนั้นนะมันจะเป็นแบบว่าข้างหน้าครับ
เพื่อพัก
ข้างหน้าเขาลงแล้วมันขวางอยู่ไปไม่ได้
เออ ขวางอยู่ไปไม่ได้ แต่ของคุณลุงนี้ไม่แตะเลย
ไม่
หลบอย่างเดียวเลย
พอไปได้เพราะส่วนมากจะ คนช้าๆก็อยู่ทางท้ายๆ
คันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับคันนี้แหละครับ
นี่นะฮะ
Specialized 29 นิ้ว
29 นิ้ว ไม่น่าเชื่อนะ สุดยอดเลย ขาแข็งแรงมากเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อปั่นเรื่อยๆฮะ
ถ้ารีบร้อน เหมือน รีบร้อนเกินไปไปไม่รอด
ครับผม นี่นะครับ ปั่นปันบุญนะฮะเดี๋ยวผม
ครับ ขอฝากบุญไว้กับทุกท่านนะครับ
ประชาสัมพันธ์ให้นะครับโอ้มาอีกแล้วนี่ โอ้โห
อยู่ด้านนู้น
นี่
อยู่ด้านนู้นครับ
อ๋อ อยู่ด้านนู้นมารวมกัน เดี๋ยวจะเริ่มสตาร์ทแล้วใช่ไหมฮะ
เหลืออีก ครับเราจะไปแล้วครับได้เวลา
นี่นะครับใครที่เจออยู่ อีก 10 วันเนี่ยได้ผมว่าได้เจอแน่ๆ
เสื้อแบบนี้นะครับ ครับ
ใครที่อยู่ระหว่างทางเนาะ จากกรุงเทพไปน่านนะฮะ ลองดูเช็ค ถ้าเกิดเจอที่ปั๊มหรือขับรถสวน
ครับ
หรือขับ คืออะไรนะ ขับรถแซงไปแล้วเห็นอยู่ข้างทางจอดรถได้เลยนะ
ครับ
แต่ว่าหลบๆ ตอนจอดนี้หลบๆกันหน่อยนะฮะ
ครับ
ต้องหลบอยู่แล้วครับต้อง
เดี๋ยว
เราหลบอยู่
หลบให้
คือเหมือนกับว่า
แล้วครับเพื่อความปลอดภัยครับ
รถที่จอดแหละ รถที่จอดหลบข้างทางหน่อย แล้วก็ค่อยเดินค่อยๆเดินลงมาดูรถก่อนนะฮะ สายเอเชีย เพราะว่าช่วงนี้วันหยุดยาวเดี๋ยว
ครับ
รถจะเยอะ
ใช่ครับเราก็ไปเนี่ยเราเน้นความสุขและความปลอดภัยของเราอะ
นะฮะ ครับผม
ก็ปลอดภัยกับเพื่อนร่วมทางด้วยครับ
ฮะ นี่นะครับ ก็มีรถหลายประเภทนะนี่มีรถพับมาแล้ว อันนี้เสือภูเขา
ครับ
อันนี้เป็นรถทัวริ่ง
ครับ
แล้วก็นี่ฮะจาว่ารถพับ
ครับ แต่ว่ารุ่นนี้ใช้ดีครับ
รถพับก็ไปได้นะ
รุ่นนี้ใช้ดี
จาว่านะฮะ
อันนี้ก็ได้ครับ Springbok Springbok นี่ปั่นไกลๆไม่ค่อยเหนื่อย
โอ้โห อันนี้
XTR ครับชุด XTR
อันนี้สปริงบ็อก
ครับ
เหรอฮะ
ของ Panasonic ครับรถญี่ปุ่นแท้
อ๋อ ของพานาโซนิก รุ่นสปริงบ็อกเลยฮะ
ครับ มันเป็น chromoly ที่ค่อนข้างโอเค
สวยนะฮะเป็นรถ
ปั่น ไกลๆจะไม่ค่อยเหนื่อย
แต่ข้อพับมันทำสวยจังเลยเนาะ มันทำแปลกๆเนาะ
ครับ
นะอ๋อมีที่เก็บด้วย นี่นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวไปวัดหลักสี่ครับ
นี่นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวป้า
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ไป
นะครับ
ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
เนี่ย
วัดพนันเฉยเอานี่ไปอายุ โน่นไปเชียงใหม่ ขอบคุณนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะอันนี้อะไรนะฮะสะพา
สะพานบุญ
นบุญอันนี้ปั่นปัน
ค่ะ
ปันบุญครับ
บุญ นะแล้วผมจะ เดี๋ยวผมลงคลิปไปก่อน
ได้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะไปค้น Facebook แล้วผมจะแปะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ไว้ใต้คลิปให้นะฮะ
ค่ะนี่
ของ
ติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะฮะ
ตอนนี้ได้เลย ค่ะ
ครับ
ก็คือจะ
รอมุมนู้นเนาะ
งวด ทริปหน้าจะไป ปั่นสะพานบุญที่ไหนหรือปั่นบุญที่ไหนก็จะลงไว้ในเพจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออ
แล้วใครอยากไปก็ได้นะฮะ
พร้อมใช้งาน
เดี๋ยวผมออกจากงานผมก็จะไปด้วยเนี่ย
ได้ครับ
แล้วพร้อมเมื่อไหร่อ่ะจะออกอ่ะ <laughs> เป็นสื่อก่อนดีกว่าคอยให้ข่าวสาร
อีกหลายปีเลยผมยังเด็กอยู่เลย <laughs> ครับเป็น ผม ครับผมเป็นสื่อให้ก่อนเพราะว่า
นั่นค่ะ
ตอนนี้ยังต้องเลี้ยงลูกอยู่นะฮะยังต้องทำงานหาตังค์เลี้ยงลูกอยู่เดี๋ยวลูกจบเมื่อไหร่ผมลุยเลย
โอ้ย เหมือนกันเหมือน
ยาวด้วย
แน่นอนงานนี้
กันป้ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องเลี้ยงลูกเหมือนกัน
<laughs> ฮะ <laughs>
ควรจะพ้นจากอกเรา จ้า
นะฮะ
ดิ้นกันอยู่สองคนตายาย
นะฮะ
ร่วมได้เลยค่ะ หยิบดอกเสียบได้เลยค่ะ
ก็เป็นโครงการดีๆนะฮะ
ค่ะ
ติดตามชมได้เลยนะฮะ
เกี่ยวข้าว